สวัสดีค่ะ Hickory Nut ค่ะ Hickory Nut เป็นถั่วชนิดหนึ่ง เป็นไม้ยืนต้น แล้วต้นก็สูงใหญ่มากค่ะ เป็นไม้ป่าที่มีอยู่ทั่วไปที่ในฟาร์มและก็ในรัฐที่ป้าอ้อยอาศัยอยู่ เป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วไป ใบค่อนข้างใหญ่ และลูกของเขาก็จะเป็นทั้งหมดห้าแฉกนะคะ กระรอกจะมานิยมมากิน Hickory Nut ค่ะ ลูกของ Hickory Nut สวยงาม ลูกก็จะอยู่ประมาณเล็กๆในฝ่ามือของเรานะคะ แล้วเวลาที่เขาร่วงลงมา ข้างในเนี่ยถ้าทุบออกห้ากลีบก็จะหลุดออกมา แล้วข้างในก็จะเป็นถั่ว ซึ่งเปลือกด้านในจะไม่แข็งและหนาเหมือนกับวอลนัท เปลือกของ Hickory Nut จะบาง มีกระรอกนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า squirrel squirrel จะชอบกินมาก เวลาที่ลูกของมันร่วงลงมา squirrel ก็จะมาแกะเอาเปลือกออก แล้วก็จะกินถั่วที่อยู่ด้านในของเขานั่นแหละค่ะ ลำต้นก็ดูแปลกตา เปลือกแตกออกเป็นส่วนๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาเขาร่วงมาจากต้น แก่เต็มที่ก็จะร่วงลงมาแบบนี้แหละค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูที่มีลูกมากมายก่ายกอง ป้าอ้อยลองสอบถามคุณลุงดู คุณลุงก็บอกว่าก็มีคนกินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เหมือนที่ป้าอ้อยเคยแจ้งไว้แล้วนะคะ คนที่นี่เขาไม่นิยมกินพืชผักที่มันขึ้นทั่วๆไปนะคะ ถ้าเขาจะกินอะไรก็คือปลูกเองหรือว่าไปซื้อมาจากตลาดนั่นเอง นั้นตัว Hickory Nut เนี่ยนะคะ ถั่วชนิดนี้ป้าอ้อยไม่เคยมีเห็นขายในตลาดเลยนะคะ ก็คงจะเป็นไม้ป่าสำหรับพวกสัตว์ป่าหรือกระรอกหรือกราวฮอกมาเก็บกินนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ ป้าอ้อยจะโป๊ะให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร โป๊ะ มันแตกง่ายเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็เชลด้านในของมันก็ค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยค่ะ แต่การที่จะแกะเนื้อมันออกมาก็จะลำบากนิดนึงข้างในมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ ป้าอ้อยแกะดูแล้วก็เนื้อมันก็จะเป็นแยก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 ออกไปทั่วนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเป็นเนื้อขาวๆ อ้อยก็ไม่ได้ลองกินดูก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่ว่าถั่วชนิดนี้ป้าอ้อยว่าเนื้อเยอะพอสมควรทีเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำแบบไหนถึงจะกินได้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Hickory Nut ที่ป้าอ้อยอยากจะให้เพื่อนได้รู้จัก เพราะมันเป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่มีอยู่มากมายก่ายกองแถวนี้ค่ะ